วิทยาศาสตร์เป็นองค์ความรู้ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกเราหลายครั้งต่อหลายครั้ง และยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอนะครับ คลิปนี้เราจะพาไปดูการทำงานและแรงบันดาลใจของ 3 นักวิทยาศาสตร์ชาวไทย ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่คุณอาจไม่ค่อยรู้จัก และอาจจะไม่เคยคุ้นหูมาก่อน
รองศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศ รัตนวราภรณ์จากหลักสูตรวิศวกรรมชีวเวชคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภานุพงษ์พงษ์ชีวินนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเภสัชพฤกษศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ชื่อศาสตราจารย์ดรพิมพ์ใจใจเย็นนะคะ ชื่อเล่นชื่อบีนะคะ หลายๆคนก็มักจะเรียกว่าอาจารย์บีนะคะ
ศาสตร์ของวิศวกรรมชีวการแพทย์ของบ้านเราเนี่ยนะคะ มีทรัพยากรมีบุคลากรจำกัดมากนะคะแล้วเราก็มองเห็นอุปกรณ์การแพทย์รอบตัวเนี่ยไม่ใช่ของที่ผลิตในประเทศนะคะเราก็มองว่าจริงๆคนไทยทำได้แล้วก็ด้วยพื้นฐานของวิศวกรที่เป็นผู้สร้างผู้ประดิษฐ์อยู่แล้วก็น่าจะทำได้ก็เลย เริ่มผันตัวเองจากที่เป็นวิศวกรที่เรียนฟิสิกส์นะคะแต่ว่า ก็เริ่มมากลับไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีววิทยา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ร่างกายสัตว์มากขึ้นนะคะ
สมัยเด็กๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ซึ่งตอนนั้นก็อ่านประวัตินักวิทยาศาสตร์ที่คลาสสิกนะฮะของแบบที่เขาแบบเรียกว่าเป็นตำนานระดับโลกแล้วเราก็โอ้คนพวกนี้มีอยู่จริงด้วยเหรอเหมือนชีวิตรู้สึกรันทดแต่ทำไมเขาอยู่ได้นะทำไมแบบบางคนต้องเสียชีวิตบางคนต้องแร้นแค้นบางคนต้องแบบสู้กับศาสนจักรอะไรแบบนี้แล้วทำไมเขาอยู่ได้ก็แสดงว่าอาชีพนี้มีอะไรบางอย่างที่คงจะต้องมีความน่าหลงไหลอยู่ เขาเจอปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นปัญหาที่ ถ้าพูดออกไปเนี่ยชาวบ้านก็อาจจะต้องเข้าใจบ้างว่ามีปัญหาอะไรเรานักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะไปออกแบบกระบวนการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาสมัยนี้เราเรียกว่านวัตกรรมนะสมัยก่อนมันก็เหมือนออกแบบสิ่งประดิษฐ์อะไรแบบประมาณนี้นะในการแก้ปัญหาแล้วมีภาพอย่างนั้นตอนเด็กๆ
เป็นคนต่างจังหวัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดหรือว่าอยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่มันมีต้นไม้มันมีธรรมชาติ เยอะๆนะครับก็ทำให้เป็นความประทับใจมาตั้งแต่เด็กพอเราโตมาเนี่ยนะครับด้วยความชอบนะฮะก็นอกจากที่เรียนรู้เกี่ยวข้องกับการเตรียมยาการใช้ยาบริหารยาต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่เภสัชกรทุกคนจะต้องรู้จักแล้วเนี่ยก็มีความสนใจทางด้านพืช
ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวิศวกรเนี่ยเรามีหน้าที่ที่ในการที่จะสร้างบ้านสร้างถนนนะคะซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆนะคะแต่ตอนนี้เรามีศาสตร์ของวิศวกรรมชีวเวชที่เป็นวิศวกรที่ซ่อมแซมร่างกายมนุษย์ Bioinformatics นะคะก็เกี่ยวกับ ข้อมูลนะคะอันนี้เป็นศาสตร์ที่มาแรงมากเลยเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่กับการวินิจฉัยกับรักษาโรคอย่างเดียวแล้วเราต้องมองไปข้างหน้าว่าเราจะต้องป้องกันโรคยังไงให้ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันโรคคนที่มีอาการหรือว่ามีข้อบ่งชี้ต่างๆเหล่านี้หรือมียีนอะไรในร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การเกิดโรคอะไรเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยค่ะถ้าเรามีชุดข้อมูลตรงนี้เยอะเพียงพอเนี่ยคนก็จะเรียกว่าสามารถป้องกันก่อนจะเกิดโรครู้ว่าตัวเองจะเป็นโรคอะไรใน2ปีเราจะปรับเปลี่ยนหรือเราจะมีวิธีการยังไงในการที่จะป้องกันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ bioinformatics
ความเรียกว่าความเชี่ยวชาญหรือว่าความสนใจที่เป็นงานหลักๆของตัวเองมากกว่านะคะก็คือเป็นเรียกว่าเป็นการเข้าใจว่าเอนไซม์เนี่ยทำงานยังไงทีนี้เอนไซม์เนี่ยก็เป็นชีวโมเลกุลหรือว่าเป็นการที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยจะดำรงอยู่ได้เนี่ยเซลล์ดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยก็คือเอนไซม์เนี่ยเขาต้องทำงานสอดคล้องประสานกันเพราะไม่งั้นถ้าเกิดการผิดพลาดขึ้นเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเซลล์นะมีปัญหาหรืออาจจะถ้าเกิดเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างเราก็คือแสดงว่าเราไม่สบายอย่างตัวเองก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเอนไซม์แล้วก็เราทำงานทางด้านนี้มาเยอะเนี่ยทำความเข้าใจเขาว่าเขาทำงานยังไงก็เอาเข้ามาทำงาน
คนที่ทำหน้าที่ในการจัดจำแนกพืชนะครับที่มีความหลากหลายพืชในโลกนี้มีอยู่ 400,000 สปีชีส์ 400,000 ชนิดเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าไม่มีการจำแนกให้เป็นหมวดหมู่หรือว่า มีการระบุให้ชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาใช้ประโยชน์จากพืชได้ยากเพราะฉะนั้นนักอนุกรมวิธานพืชก็จะทำหน้าที่ในการจัดจำแนกพืชในการระบุพืชและก็ที่สำคัญก็คือทำหน้าที่ในการตั้งชื่อพืชเราจำเป็นที่จะต้องรู้สันฐานวิทยาเราเรียกว่าสันฐานวิทยาของพืชนะซึ่งเป็นลักษณะภายนอกที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านอกจากนั้นก็ยังมีลักษณะที่เป็นโครงสร้างภายในนะที่อยู่ในตัวพืชนะครับเป็นในระดับเซลล์ระดับเนื้อเยื่อนะตรงนั้นก็จะต้องมีกรรมวิธีวิธีการในการศึกษาต่อไป
ส่วนหนึ่งเลยก็ เรา สกัดโปรตีนจากธรรมชาติแล้วมีรังไหมไทยนะคะมาเป็นอวัยวะเทียมเนื้อเยื่อเทียมแล้วก็เอามาเป็น carrier ในการนำส่งยาทำให้ประสิทธิภาพยาสูงขึ้นนะคะใช้ในการรักษาโรคได้ดีขึ้นนะคะ
เวลาเราเข้าป่าเนี่ยคือเราเข้าไปสำรวจเข้าไปเนี่ยเราเดินป่านะเดินป่านอกจากนั้นนะครับเราก็ต้องมีการบันทึกข้อมูลของพืชที่เราพบนะโดยการบันทึกข้อมูลนั้นก็มีทั้งการเก็บตัวอย่างพืชเอามา ศึกษาต่อนะครับซึ่งโดยการเก็บตัวอย่างพืชนั้นนะครับเป็นตัวอย่างพืชสดเนี่ยเราเก็บมานะและหลังจากนั้นพอกลับมาถึงห้องแลบของเราเนี่ยเราก็จะเอามาทำให้เป็นตัวอย่างพันไม้แห้งตรงนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับการศึกษาอนุกรมวิธานพืช
ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจริงๆมันสำคัญสำหรับเบสิกชีวิตมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วแหละ แต่ว่าวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยเราอยู่กันได้ด้วยความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ ความรายงานผลอย่างตรงไปตรงมาได้ไม่ได้ อะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องรายงานไปแบบนั้น
เป้าหมายระยะสั้นในตอนนี้นะคะเราก็มุ่งไปที่การทำงานวิจัยของเรานะคะให้ออกมาเป็น ของเป็นชิ้นเป็นอันให้ มีคนใช้ได้จริงๆนะคะมีผู้ป่วยหรือมีกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการใช้อุปกรณ์เครื่องมือหรืออวัยวะเทียมหรือระบบนำส่งยาของอาจารย์เนี่ยให้เกิดการนำไปใช้จริงไม่ได้แค่ว่าทำวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์แล้วก็เขียนบทความวิชาการเพราะฉะนั้นเป้าหมายของอาจารย์ตอนนี้ก็คือ ทำเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์หรือให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่ ตอบโจทย์สังคมจริงๆ
คืออย่างในกระบวนการอุตสาหกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเขาใช้เอนไซม์เนี่ยในการเปลี่ยนสารตั้งต้นไปเป็นสารผลิตภัณฑ์อย่างจริงแล้วอย่างกระบวนการทางด้านการแปรรูปอาหารหลายๆอย่างเนี่ยสมัยนี้เขาก็ใช้กระบวนการเอนไซม์ ในการแปรรูปตรงนั้นคือประเทศไทยเนี่ยเราใช้สารเคมีทางการเกษตรเยอะมากปุ๋ยทางด้านยาฆ่าแมลงสารเคมียิ่งเยอะขึ้นในด้านยาฆ่าแมลงตกค้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามีนวัตกรรมก็คือว่าเราศึกษาเอนไซม์ตัวหนึ่งแล้วกันคือเรียกว่าก่อนมาเป็นนวัตกรรมนี่ก็ศึกษากันมาเป็น10ปีกว่าจะเข้าใจตรงนี้เรามีเอนไซม์ที่สามารถนำยาฆ่าแมลงหรือว่ายาปราบศัตรูพืชเนี่ยไปย่อยให้เป็นสารที่ไม่มีพิษ
เพราะฉะนั้นงานในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งผมทำแล้วก็มีความสุขในการทำเนี่ยก็คือว่าเรามีบทบาทและมีส่วนช่วยในการ identify พืชที่มีสรรพคุณทางยา นะเพื่อที่จะสามารถเอาไปพัฒนาต่อได้ เพราะฉะนั้นผลงานหรืองานที่ทำอยู่ก็คือจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทั้งงานวิจัยนะที่เกี่ยวข้องกับอนุกรมวิธานพืชนะครับ แล้วก็เป็นทั้งงานที่ ช่วยในการชำระ นะครับช่วยในการตรวจสอบว่าตำรับยาไทยทั้งหลายเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ พืชสมุนไพรนะหรือส่วนประกอบของตำรับนั้นน่ะมันมีแหล่งที่มาทางพฤกษศาสตร์ที่ถูกต้อง ยาไทยนะถ้าสมมติเราจริงจังนะเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อเนี่ยมันไปได้แน่นอน
นี่แหละครับเป็นเรื่องราวและแรงบันดาลใจของ 3 นักวิทยาศาสตร์ ผู้เป็นหนึ่งฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเทคโนโลยีและก็วิทยาการของไทยให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ติดตามเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ และรวมถึงYAYAเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.yaya.co.th และก็โซเชียลมีเดียทุกทางของYAYAครับ